และแล้วเราก็เจอเป้าหมาย นี่เลยค่ะ เขาคือใครคะ น้องดำ โอ้ น้องเป็นตัวเมียแน่เลย ใช่ไหมคะ หนูเป็น ผู้หญิงหรือเปล่า หนูชื่ออะไรคะโอเลี้ยง ตูดโด่งอย่างนี้ต้องเป็นตัวเมียแน่เนาะ จะเป็นตัวเมียแน่นอน โอ้ยตายแล้ว <laughs> โอ้ย หนูเป็นอะไรกันคะ เอารองเท้าไปจ้าโอ้ยตายแล้ว <laughs> ตายแล้วค่ะ เราก็มาเจอซุปตาข้างทางตัวจริงแล้วค่ะ ตายแล้วเหยียดยาวขนาดนี้แล้ว จ๋าหนูกินข้าวยัง บ้านหนูอยู่ไหน บ้านหนูอยู่ไหนคะ <laughs> โอ้ยพี่เหน่งเกาดีว่ะน้องชอบ น้องชอบพี่เหน่งเหรอคะโอ้โหโอ้ยตุ๊ดดงด้วยล่ะมามาถ่ายให้มา โอ้พี่เหน่งก็เกาดีเนาะตุ๊ดดงตุ๊ดดงตุ๊ดดง โตดงตรงแล้วก็โดดีดง โดดีดงดิงโดดิงดงโดดีดงดิงโดดิงดง ดีดงดิงโดดิงดง ถ้าเต้นบ่ตรงดิงโดดิงดงโอ้ยชอบพี่เหน่งว่ะ ดูถ้าจะชอบพี่เหน่งว่ะ เฮ้ย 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 ไปแล้วจะไปอยู่กับเจนนุ่นเปล่า